เข็นมาเข็นมา มีหน้าที่เข็นอ่ะ
<laughs> ดูเวลา
How much do I need to tell to pay?
<laughs>
ตอนนี้อยู่ที่นิวเดลีแล้ว ย้ำว่าราคาแค่สี่บาท
ขึ้นขบวนไหนก็ได้นะ
เชียร์ละกูบอกเลย
ลองดู ลองดูลองดู
กูเนี่ยเชียร์ละ
ลองดู
พี่ให้ว่าหนูทำอะไรเนี่ย
ลองดูเข็น ลองดู ลองดู
โอ
นี่
้ sleeper ไหมล่ะมึง
อันนี้ อันนี้
รถไฟนี่สภาพเหมือนคล้ายๆชั้นสามบ้านเราอะแต่หนักกว่าคือสกปรกเหมือนมีขี้นกมีอะไรติดตามเบาะด้วยอะเหมือนเขาไม่ทำความสะอาดเลย
แต่ส่วนตัวก็ไม่ติดอะไรนะนั่งได้
อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
นิวเดลีแล้ว
โอเค
นี่ไม่ใช่สถานีรถไฟหลักที่สุดนะ แต่อลังมากความใหญ่ความกว้าง สิบหก ชานชาลาเป็นอย่างต่ำนะ เท่าที่เรานับๆกันดูเนี่ยใหญ่กว่าบางซื่อบ้านเรา
ดูนี่
ก็ไม่เท่าไหร่ล่ะ
<laughs>
ถึงเวลาเดินเข้าโรงแรมแล้วนะ ก็ประมาณโลนึงนะ ตอนนี้เราได้กลิ่นตุ่ๆแล้วเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล มีคนเริ่มหน้ามุ่ยแล้ว รอดูคลิปต่อไป